มาพี่น้องเก็บเห็ดนำกันป้าเห็ดเห็ดเห็ดมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วะปุ๊ปุ๊ปุ๊ไปฮอดปุ๊เลยทุกคน หลายหลายหลายพี่น้อง หามาเก็บเก็บพี่น้อง มือเขาก็สีอยากสั่นๆหน่อยจังหน่อย หาก้อยเมื่อย หากะเห็นพี่น้องในนี่ งามเหลือเกินงามเหลือเกิน
บางบาง
หลังบ้านเข่งงามๆเลยพี่น้อง อ้าทุก
ไปไปเอาล้างไปเลย
อ้าตึเมื่อยพี่น้องเมื่อย จุ่มๆกับมีนี่นะ โอ้โอ้โอ้บังบัง
นั่นก็มี
อืมให้กระจุ่มขึ้นมานี่ จุ่มน้อย
คุณหนูเห็น
เก็บเก็บเป็นเก็บพี่น้อง
จะอะไรที่นี่ที่นี่ แล้วก็จะเป็นเอากระเป๋ามา
เนื้อใจบ่ได้เอากระตามาติ
ขอจ้างที่นี่เลยคือบอก
โอ้ย เก็บใส่กระตาเดียวกันนี่แหละ ป้าปวกจนกินพี่น้อง ปวกกินมันละนี่
เดี๋ยวจะอ้อมมา
มาหางัวพี่น้องมาหางัวก็ได้เห็ด งัวเสียตั้งแต่ เมื่อวันคานถิดก่อนจะถิดนี่เนาะ ผ่านไปหลายคานเลยพี่น้อง ไอ้มาเก็บงัวเก็บเออมาหางัวได้เก็บเห็ด
ดึงอารมณ์มาที่นี่
สวกลายโศกลายแกมโศกดีพี่น้อง มามา เก็บมันกัน
หัวเสือหัว
เก็บใส่ถุงยางก่อน มากับสาวขวัญเนาะแล้วก็มากับพ่อเนี่ยพี่น้อง ปวกกินมันอันนี้นะ ปวกก็กินเห็ดปวก พี่น้อง หนึ่งก้อยแจวกิน อ้ามึงในนี่นะปวกกินตัวใดมันตุยๆนะปวกกินมันเนาะ หนึ่ง จำแจวพี่น้อง หนึ่งเห็ดสุม ถือเสียมมาบ่ได้ใส่เสียม <laughs> คือว่ามันสิจุ่มๆพี่น้อง น้องบ่อยากเสือสายตาเต็มกระตาแล้วนี่ อ้าตเหลือเป็นเอาตีนมานำบ่ โอ้ย เต็มตาแล้ว ฮ่า หมูเดียวพี่น้อง
ตั้งเลยวงเด้
มาเห็นหมูหนาสีบอกอีกแล้วพี่น้องเด้อหาต่อไปก่อน มาเห็นอีกแล้วพี่น้องหลายหลายผู้ผู้เห็นบอก เก็บกระสาวควันพี่น้อง อ่าใช่ มามาเก็บกันมา คือมีหมดงามเนาะนี่เนาะ
อุ้ยมันเข้า
คืออยากมีหมดงามอันนี้นะอะไร ที่เป็นอย่างนี้ เอาถุงยางมาใส่ควัน บ่ได้แบบนี้มีหมดใส่น้ำกันกับกระตาตัวเก่าบ่ได้
เขาจะไม่เข้าเลยนะ
หมดงามครบงามครบ มีอุปสรรคนิดนึง หมดงาม หยาดเอากับหมด โอ้ เก็บยากดิ
มันกุกออกก่อนค่ะ
เก็บปบหมดนี่คอในหมดเอ้ย หมดบ่กินก็อย่าหมดหากินอย่างอื่น
บ่มีแนวใส่
หมดหมดพี่น้องหมดหมด โอ้ย
นี่ลังจนแดง
จนแดงแต่อย่างนั้น
ลังจนแดงพี่น้องเอ้ย
เออเออ อะกุย
เอาออกเลยเด้อตีนนี่เด้อเออวง
มีก็เด้อพี่น้องเด้อผู้ผู้ผู้หลายหลายหลายแต่ว่าหมดงาม
เก็บกันพี่น้อง
บ่สะดวก